เรื่องมันเกิดขึ้น เมื่อสมัยที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยปี2แถวย่านชานเมือง ด้วยความที่ฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไร ผมจึงต้องตระเวนหาหอพักที่ราคาถูกที่สุด เท่าที่จะหาได้ จนมาเจอกับหอพักเก่าๆแห่งหนึ่ง เป็นตึกปูน4ชั้น สภาพภายนอกดูทรุดโทรม สีตึกที่เคยเป็นสีขาวหม่นหมอง จนกลายเป็นสีดำ จากคราบตะไคร่และรอยน้ำรั่วซึม ป้าคนดูแลบอกว่า เหลือห้องว่างอยู่ห้องเดียว คือ ห้อง 409 ซึ่งเป็นห้องริมสุดทางเดินชั้นบนสุด ราคาถูกจนน่าตกใจ ผมจึงตัดสินใจวางมัดจำทันที โดยไม่ได้เอะใจอะไรเลย ทำไมห้องมุมดีขนาดนี้ ถึงเหลือว่างอยู่ คืนแรก บรรยากาศในหอพักเงียบวังเวงผิดปกติ ทางเดินแคบยาวไฟติดติดดับดับ เวลาเดินจะมีเสียงสะท้อนก้องไปมา ผมขนของเข้าห้องเสร็จก็เกือบจะเที่ยงคืน ภายในห้องมีเพียงเตียงเหล็กเก่าๆ ตู้เสื้อผ้าไม้สักที่ดูโบราณ และโต๊ะเครื่องแป้งที่กระจกมัวหมอง ขณะที่ผมกำลังเคลิ้มหลับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางเดินหน้าห้อง คลืดคลืด เสียงมันเหมือนคนใส่รองเท้าแตะหลวมๆ เดินลากเท้าอย่างช้าๆ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดกึก อยู่ที่หน้าประตูห้องของผม ผมกั้นหายใจ นอนนิ่งฟังด้วยใจระทึก ก๊อก ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูเบาๆ3 ครั้ง แล้วเงียบไป ผมตัดสินใจไม่เปิดและข่มตานอนจนเช้า คืนที่สอง ความผิดปกติเริ่มชัดขึ้น คืนนั้นฝนตกหนัก บรรยากาศยิ่งวังเวงทวีคูณ กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นธูปจางๆลอยอบอวลอยู่ในห้อง ทั้งๆที่ผมไม่ได้จุดธูปช่วงเวลาตี 2ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกเหมือนมีน้ำหยดลงมาโดนหน้าผาก ติ้งติ้ง ผมลูบหน้าดู มันเปียกชื้น แต่เพดานห้องกลับแห้งสนิท ใจคอเริ่มไม่ดี ผมรีบคลุมโปงพยายามหลับต่อ แต่แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีก คราวนี้เสียงลากเท้าไม่ได้อยู่ที่ทางเดิน แต่มันดังมาจากในห้องผมเอง เสียงเหมือนคนเดินวนไปเดินมารอบเตียงช้าๆเนิบๆ ผมตัวแข็งทื่อ เหงื่อกรามแตกพลั่ก ภาวนาขอให้เป็นแค่หูแว่ว ทันใดนั้น เสียงเตียงเหล็กที่ผมนอนอยู่ กดยุบยวบลงไปที่มุมปลายเตียง เหมือนมีใครบางคนขึ้นมานั่ง ความจริงที่น่าสยดสยอง ผมรวบรวมความกล้า ตัดสินใจกระชากผ้าห่มออกแล้วลืมตาดู ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกจนแทบจะหยุดหายใจ คือรอยบุ๋มบนฟูกที่ปลายเตียง มันค่อยๆ คลายตัวกลับขึ้นมาเหมือนเพิ่งมีคนลุกออกไป ผมรีบวิ่งออกจากห้องลงมาข้างล่างด้วยความสติแตก จนไปเจอลุงยามที่นั่งสับประงกอยู่ ลุง ห้อง 409 มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมตะโกนถาม ลุงยามทำหน้าตกใจ แล้วค่อยๆพูดเสียงสั่น เอ็งเป็นนอนห้องนั้นได้ยังไง ป้าแกไม่น่าปล่อยเช่าเลย ลุงเล่าว่า เมื่อ3 เดือนก่อน ห้องนั้นเคยมีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง ผูกคอตายตรงพัดลมเพดาน เพราะผิดหวังเรื่องความรัก กว่าจะมีคนมาพบศพก็ผ่านไปหลายวัน สภาพศพเริ่มขึ้นอืด น้ำเหลืองไหลหยดลงพื้น สิ่งที่น่ากลัวคือ วันที่เจอศพตำรวจบอกว่า ขาของเธอลอยไม่พ้นพื้น ปลายเท้าของเธอลากคู่ไปกับพื้นห้องตามแรงแกว่งของพัดลมที่ยังหมุนอยู่ หลังจากที่ลุงยามเล่าความจริงให้ฟัง ผมยืนตัวสั่นอยู่ตรงบันไดชั้นล่าง ไม่กล้าแม้แต่การกลับไปมองข้างห้อง 409 อีกเลย แต่จะให้ย้ายออกตอนตี 2ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมไม่มีเงินจ่ายค่ามัดจำหอใหม่หรอก แถมของทั้งหมดยังอยู่ในห้องนั้นอีก เอ็งจะอยู่ต่อก็ได้ แต่ให้ดี อย่าหลับตอนตี 2ลุงยามพูดก่อนจะหันไปจุดธูป3 ดอกแล้ววางไว้ที่บันไดทางขึ้นชั้น 4น้องเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครหรอก เธอแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว ผมกลืนน้ำลายลงคออึกแล้วตัดสินใจกลับขึ้นไปเอาของออกให้หมดในคืนนั้น แต่พอเปิดประตูห้องเข้าไป ทุกอย่างในห้องดูเหมือนว่ามีคนอยู่ ผ้าห่มถูกพับไว้เรียบร้อยบนเตียง กระจกโต๊ะเครื่องแป้งที่เคยมัวหมองกลับใสปิ๊ง และที่น่าขนลุกที่สุด บนกระจกนั้นมีรอยเขียนด้วยไอน้ำด้วยลายมือที่บางเบาแต่ชัดเจน อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว ถอยหลังสุดแรงชนกับประตู จนเก้าอี้ไม้เก่าล้มลงดังโครม ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับสนิท มีเพียงแสงจันทร์สีซีดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาสาดกระทบกับกระจกจนเงาของผมสะท้อนอยู่ตรงนั้น แต่เงาของผมไม่ได้ขยับตามที่ตัวของผมขยับ เงาในกระจกยังยืนนิ่ง หันหน้ามาทางผม แล้วค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปที่เพดาน จุดที่พัดลมเพดานหมุนช้าๆอยู่ ลมเย็นพัดผ่านห้อง แม้หน้าต่างจะปิดสนิท กลิ่นธูปจางๆค่อยๆหนาขึ้น แสบจมูกจนผมแทบหายใจไม่ออก ผมหันไปคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งออกจากห้องโดยไม่หันกลับมาอีก แต่พอถึงเช้า ป้าคนดูแล เดินมาเคาะห้องผม ซึ่งผมย้ายไปนอนห้องชั่วคราวที่ห้องส่วนกลางชั้นล่าง ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม น้อง ของในห้อง 409 หายไป น้องเก็บของไปหมดแล้วหรือยัง ยังครับ ผมยังไม่ได้เอาออกมาอีกเลย แปลกจัง ป้าพึมพำ เมื่อกี้แม่บ้านไปล้างห้อง 409 แล้วบอกว่า ข้างในเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ผ้าห่มกับฟูกเก่าที่ติดอยู่กับเตียงก็หายไป ผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เพราะผมแน่ใจว่า ผมไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเลยหลังจากคืนนั้น